กลับมาสู่รายการเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ ทูไนท์ โชว์ และนี่คือช่วงทอล์กโชว์ครับทอล์กโชว์ของเราในวันนี้นะครับก็คงจะหวานชื่นกันทั้งคืนเลยรับรองได้นะครับโดยเฉพาะยิ่งใครก็ตามที่เป็นแฟนรายการที่ชื่อว่า Strawberry CheeseCake คุณพ่อคุณแม่หลายๆคนอาจไม่รู้จักแต่คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกยังเล็ก ๆ อยู่รู้จักรายการนี้อย่างแน่นอนเพราะว่ามีสาวๆมาเต็มรายการไปหมดเลยแล้วก็มาพูดคุยมาทำกิจกรรมมาสร้างสีสันให้กับชีวิตอยู่เต็มรายการเลยและวันนี้พวกเขาให้เกียรติกับรายการของเราครับวันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่จะได้พบครบทีมจาก Strawberry CheeseCake ครับ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ ครับ นี่มาครบเลยนะครับ
ครบค่ะ
ทั้งหมด14 คน
15
15อ๋อ15 คน อันนี้ของคุณไม่น่าจะใช่ Strawberry CheeseCake แล้วนะแต่เป็นผู้กำเนิดนะท่านผู้ชมคุณตุ๊กนี่เป็นผู้กำเนิด Strawberry CheeseCake คำถามแรกที่น่าสนใจมากคุณทำไมถึงคิดทำรายการนี้ขึ้นมา
คืออยากได้รายการเด็กผู้หญิงที่เข้าก่อนวัยรุ่นนะคะก็เลยเอ๊ะนั่งคิดว่าเอ๊ะเราจะทำรายการแบบไหนดี ก็เลยไปปิ๊ง ไอเดียนี้ก็เลย คุยกับเพื่อนว่าเราอยากทำรายการแบบรายการเด็กผู้หญิง
คุณเคยคิดบ้างหรือเปล่าว่าคำว่าทำรายการอย่างเด็กผู้หญิงแล้วคุณเคยคิดไหมตั้งแต่ต้นว่าคุณจะต้องใช้เด็กผู้หญิงกี่คนตอนแรกอ่ะ
เรามานั่งค่ะ คือก็โอ้โหตอนแรกคิดว่าจะทำสัก18 คนนะพี่
โอ้
ก็นั่งเอ๊ะจะนั่งเป็นอัศจรรย์ดีหรือว่าเอ๊ะจะซ้อนเก้าอี้ยังไงสับหว่างกันยังไงให้ดูแบบว่าแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แค่นี้ผมว่าคุณก็แน่นหน้าอกพอแล้วนะฮะ
ก็คิด
ตอนนี้14
ตอนนี้14ก็เลยเหลือมา14
มีกี่รุ่นละ
ตอนนี้มี3รุ่นค่ะ
3 รุ่นแล้วด้วยกันแล้วทำไมใช้ชื่อ Strawberry CheeseCake
ดูจะเข้ากับเด็กผู้หญิงคือก็คิดหลายชื่อนะคะไม่ว่าจะเป็นเอ๊ะอะไรที่จะเข้าเด็กผู้หญิงดอกไม้ขนม
อืม อืม อืม
เข็มกลัด อะไรไม่รู้คิดเป็นจิวเวลรี่เอ๊ะอะไรจะเหมาะกับเด็กผู้หญิงสุดท้ายก็คุยกันกับเพื่อนๆว่า มันมีเค้กอยู่ชนิดหนึ่งชื่อ
อืม
Strawberry CheeseCake
อืม
มันเอ๊ะมีรสชาติยังไงนะ Strawberry มีหวานมีมันมีเปรี้ยวมีครบเราก็รู้สึกว่าครบเราก็เลยคิดว่าชื่อนี้
ครบรส
น่าจะเหมาะ ยาวไปนิดแต่จำง่าย
แต่ว่าคนจำได้จริงๆครับ Strawberry CheeseCake เพราะว่าเด็กๆที่ดูวันนี้นะครับเด็กๆทั้งหลายคนที่ดูพวกคุณอยู่เนี่ยมาตั้งแต่เด็กอายุตั้งแต่ เขาเรียกอะไรป.1 อนุบาลป.1 ไล่ไปเรื่อยเลยจนกระทั่งมัธยมต้นมัธยมปลายบ้างเล็กๆน้อยๆแต่เขาดูคุณแล้วเขาก็อยากจะทำผมอย่างพี่คนนั้น อยากจะพูดเก่งอย่างพี่คนนี้ก็ขออนุญาตพูดคุยให้ท่านผู้ชมได้รู้จักสักนิดนึงว่าเป็นใครตั้ง14 คนนะครับทั้งหมดเลยเริ่มจากคนแรกก่อนเลยแพร
ค่ะ
ค่ะ
คนนี้คือแพรแพรนี่ชื่อจริงชื่อ
อรุณีชัยปรีชาวิทย์ค่ะใช่
เป็นเจ๊ใหญ่ของครอบครัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับและเป็นคนที่มีนิสัยเอาเป็นเอาตาย
อือฮึ
ไม่ว่าจะแข่งขันอะไรไม่ว่าจะเล่นอะไรก็ตามไม่ห่วงภาพพจน์เล่นไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นแต่สำคัญที่สุดต้องชนะ ทำไม
ขอ เราน่าสงสารพี่
อ๋อเหรอทำไม
คือจริงๆเป็นคนจริงจังเป็นคนแบบว่าใส่ใจรายละเอียดอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วเธอเป็นทนายความเหรอ
คือเรียกได้ว่า แก้ต่างให้อยู่ค่ะแก้ต่างให้
อ๋อเหรออ๋อ
อยู่ด้วยกันบ่อยค่ะ
คือจริงๆหนูกับเขาเนี่ยจะเป็นคู่กันค่ะเป็นคนนำ
อืม
ค่ะ
mission มาให้กับน้องๆได้ทำกันในแต่ละสัปดาห์ค่ะแล้วก็เรื่องนิสัยที่เป็นคนที่เรียกว่าตั้งใจในการทำงานมากกว่าค่ะเพราะว่าทุกครั้งนะคะที่จริงๆไม่ใช่แค่หนูคนเดียวค่ะจะเป็นทุกคนเลยค่ะ
อืม อืม
เขาจะมีความตั้งใจในการทำงานไม่ว่าอะไรจะได้ทำเขาก็จะทำให้ถึงที่สุดไม่ว่าจะแบบว่าเหนื่อยแค่ไหนไม่ว่าจะยากแค่ไหนพวกเขาก็จะตั้งใจทำงานกันหมดเลยค่ะ
ใช่
ทำไมต้องตั้งใจด้วยคนเราทำไมไม่สนุกสนุกเฮเฮเล่นๆกันไป
คือในความตั้งใจนั้นก็มีความสนุกนะคะ
อ๋อ
ใช
แต่ว่าที่ตั้งใจเนี่ยเพราะแพรรู้สึกว่าน้องแต่ละคนเนี่ยเขาต้องการที่จะแสดงออกให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่แค่การเล่นเกมไม่ใช่การทำ
่
mission ถ้าคุณสามารถดึงจุดตรงนี้ไปใช้กับชีวิตประจำวันได้มันก็จะเป็นสิ่งที่ดี
ให้ทำให้มันจริงเข้าไว้
ใช่ค่ะ
เยี่ยมมากแล้วน้องๆพวกคุณเนี่ยเราทำสำรวจเวลาก่อนจะมาทำตรงนี้ก็จะทำสำรวจว่าคุณเป็นยังไงน้องๆทั้งหมดเลยนะครับคะแนนคุณได้ตั้ง 90% น่ะ จริงๆว่าคุณมุกแป๊ก น้องๆจะบอกว่าคุณมุกแป๊ก
นี่สุดเดี๋ยวนะคะเมื่อ
สุดๆเลยเห็นไหม
กี้คุณอาบอกมาว่า
อ่ะ
90% หนูนำโด่งเรื่องความงามเลยนะคะ
โอ้โห น่าจะใช่เรื่องมุกแป๊กและมีข้อสำคัญส่วนตัวอย่างนึงเขาบอกเกลียดผู้ชายมีขนยิ่งขนหน้าอกเกลียดมาก
คิดพลาดนะเนี่ย
อะไร เออใช่ไม่ใช่พวกเรา ทำไมอ่ะเธอไปเห็นขนหน้าอกใครมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ไม่ใช่หนูเคยบ่นกับพวกคือปกติพวกหนูจะคุยกันเป็นแก๊งอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบจะมีเรื่องแบบ
อืม
อันนี้มานั่งเมากันตามภาษาผู้หญิงค่ะแล้วก็จะมีแบบว่า
อืม
topic ก็แบบเฮ้ยวันนั้นดูหนังมาไม่ได้แบบแฮร์รี่ขึ้นมาเว้ยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ชอบบ่น
ทำให้น้องๆเกลียดขนหน้าอกกันไปหมดทุกคนเลย เนี่ย ขนลุกกันไปหมดเลยเอามาที่แอร์บ้างแอร์ชื่อจริงชื่อ
พันธิลาฟูกลิ่นค่ะ
ครับแอร์นี่ไม่เหมือนคนอื่น ที่บ้านฟ้อง
อันนี้
เวลาอยู่นอกบ้านสดใสดูมีความสุขร่าเริงสดใสพออัดรายการกลับไปบ้านทีไรบอกพลังหมด
จริง
ทำไมอ่ะ
คือหนูรู้สึกว่าเวลาที่เรามาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะเป็นพลังสาวๆอะไรเงี้ยค่ะอาค่ะเวลาอยู่ด้วยกันเราก็จะอุ้ยทำนู่นอุ้ยต้องเต็มที่ไม่ได้แข่งขันเราต้องทำให้เต็มที่พอกลับไปถึงบ้านก็ลืมตัวค่ะอาพอถึงบ้านก็สลบบางทีไม่ได้อาบน้ำสลบเลยทันทีอะไรเงี้ย
อ๋อ อันนี้เป็นข้ออ้างไม่อาบน้ำหรือเปล่าจ๊ะ มีผู้ชายมาจีบบ่อยมากเลยนะพวกเรา ไม่น่าเชื่อนะแอมมีเสน่ห์มากมีผู้ชายมาจีบบ่อยมากๆเลยแต่ที่มาจีบเพราะว่าเขาหลอกเอาตังค์ครับ
คือไม่หนูเป็นคน
คัดไม่ได้แทงใจดำคือผู้ชายมาจีบแล้วก็เป็นคนแฟร์และแฟรงค์มากไปด้วยกันไม่เป็นไรเฮ้ยไม่เป็นไรเราออกเองเราออกได้ออกแรกๆออกเราออกได้ครั้งที่สองเขาลืมมาตังมาไม่เป็นไรเราออกให้ พอครั้งที่สามเขาก็เฉยๆออกตลอด เอ้ยอะไรเนี่ยตอนนี้หมดตัว โอเค
ตอนนี้กำลังตามหนี้ค่ะ
ไปที่ฮารุบ้างฮารุที่จริงชื่ออะไรครับ
ชื่อฮารุยามากุชิค่ะ
เหรอครับเอ๊ะเป็นลูกครึ่ง
ใช่ค่ะเป็นลูกครึ่ง
ครึ่งดีครึ่งบ้า
ไม่ใช่
ไม่ใช่โอเค
ใช่ครึ่งผีครึ่งคนค่ะ
อ๋อ
ไม่ค่ะเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นกับจีนค่ะ
คุณพ่อเป็น
คุณพ่อเป็นคนญี่ปุ่นค่ะ
คุณแม่เป็น
เป็นคนจีน
คนจีนเป็นตัวเจ็บที่สุดของกลุ่มเซ็กซี่ที่สุดของกลุ่ม
สูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
ฮะสูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่สูงเลยบอกความสูง
เรื่องความสูงไม่เกี่ยวค่ะ
อ้าวไม่เกี่ยวโอเคเขาบอก
เซ็กซี่มันต้องเซ็กซี่จากข้างใน
โอ้โห นิสัยสำคัญมากคือรักเดียวใจเดียว
มาก
ไม่ชอบคนมีกิ๊กโดยเด็ดขาด
ใช่
ถ้าผู้ชายคนไหนหรือผู้หญิงคนไหนมีกิ๊กถือว่าผิดสุดๆ
ใช่ เขาบอกว่าบาปค่ะ
บาปเขาบอกว่าบาปเลย
เขาบอกว่าบาป
แต่ที่สำคัญเลยอยากจะถามคำถามสำคัญเขาวันหนึ่งเขาไปรักผู้ชายคนหนึ่งเกิดขึ้นรักกันมากๆเลย เขาก็ดีดีแต่ไปพบว่าเขามีกิ๊กคุณจะทำยังไง
ขอกินข้าว
ยกมือแล้ว
บอกว่าเขารู้จะฆ่าให้ตาย
บ้าฉันไม่ใช่คนอาฆาตแค้น
แต่เธอเคยพูดจริงๆเธอทำด้วยสายตาม่านมั่นด้วยเธอบอกว่าถ้าเกิดเรื่องนั้นเกิดขึ้นเธอก็แบบคนญี่ปุ่นนึกออกไหมหนังญี่ปุ่นเธอจะค่อยๆเงยหน้ามา ฉันจะฆ่ามันให้ตาย เธอจะทำยังไงจริงๆเธอจะทำยังไงเธอจะทำยังไง
มีคำนั้นนะคะรู้คือถ้าสมมติว่าจับได้ว่าเขาแบบไปมีกิ๊กแล้วคือแบบว่าเราถ้าสมมติว่าเป็นกิ๊กแล้วดันเป็นกิ๊กกับเพื่อนเราด้วย ฮารุบอกว่าจะฆ่าทั้งผัวทั้งเมีย
โอ้โหเห็นไหมเจ็บๆแน่ๆมาเจอตรงนี้โดนเผาสลบ
แต่คือน่ารักแต่เขาเป็นคนที่แบบน่ารัก
เขาจริงใจไง
ใช่
แต่จำไว้นะไม่ว่าใครจะพูดยังไงก็ตามสิ่งที่เธอคิดถูกต้องแล้ว ถ้าเธอรักใครทุกคนก็ควรจะรักเขาคนเดียว แล้วถ้าเขารักเธอและเขารักเธอคนเดียวไม่ได้ก็ปล่อยเขาไป แต่ไม่ต้องถึงขนาดฆ่าแกล้งกันหรอก นะครับและที่สำคัญที่สุดมีปัญหาด้านสมองเรียนเก่งมากนะครับเรียนอักษรศาสตร์จุฬานะฮะอักษรศาสตร์จุฬานะครับเก่งมากแต่มีปัญหาด้านสมองไม่สามารถพูดคำว่าจิ้มจุ่มได้ อารุพูดสิ
จิ้มจุ่ม
เยี่ยมมาก
หนูพูดได้ทำไม
พูดได้นี่
ผิดตรงไหน
ฮารุว่าค่ะเขาพูดได้เอ็กรู้ว่าเขาเข้าใจแต่ว่าเวลาถามว่าฮารุเดี๋ยววันนี้จะไปกินอะไรกันดี
กินอะไรดี
จุ่มจิ้ม
โอ้โห มีปัญหาจริงๆคุณพี่คนแปลกๆอยู่ด้วยกันนะแต่มันเป็นส่วนผสมที่ดีนี่มาสามนี่ส่วนผสมที่สุดยอดแล้วนะไปดูคนที่สี่ต่อไปเลยครับชื่อ
ค่ะชื่อเอค่ะบุษกรตันติพนาค่ะ
เอ๊ทำไมชื่อเอก
ค่ะก็เอกเป็นเด็กผสมเทียม ใช่
ท่านผู้ชมนี่เด็กผสมเทียมจริงๆรุ่นสมัยก่อนเนี่ยมันสักกี่ปีละ
ก็
เกือบ20 ปีแล้วจะมีรุ่นที่เอาเอกเอาไข่มาผสมเทียมกันแล้วไปผสมกันเป็นสิบสิบคนเลยมีรอดมาไม่กี่คนนี่เป็นหนึ่งในจำนวนที่รอดมา จริงๆจริงๆท่านผู้ชมนี่เรื่องจริงนะใช่ไหมเอ๊
ไม่ใช่คือว่า
แต่เอ๊ผสมผิด ไปผสมกับอูฐหน้าเลยเหมือนอูฐ
นะคะ
ฮะ
ตรงๆอาจจะไม่เหมือนค่ะ เอกจะมีท่าที่แบบว่าปุ๊ชแล้วเป็นน้องอูฐเลย
เหรอ เหรอ
เอกหนึ่งสองสาม
สอง ได้เลยถูกต้อง